สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการฉีดไบโอ เป็นสูตรปรับปรุงดินนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะคือเราต้องหมักไบโอนะคะ ซึ่งเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นนี้นะคะ หมักทิ้งไว้นะคะ เจ็ดวันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ในการปรับปรุงดินนะคะ เป็นการเตรียมดินก่อนที่เราจะเพาะปลูกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนำไปฉีดนะคะ ในแปลงทุเรียนนะคะ ที่จะปลูกขยายเพิ่มนะคะ นี่นะคะหน้าตาของจุลินทรีย์ที่หมัก เจ็ดวันแล้วนะคะ
ตอนนี้ผมกำลังต่อ สาย พ่นไบโออยู่นะครับ ให้มันยาวกว่าเก่านะครับของของเดิมมันสั้นครับ เมตรยี่เองนะครับ จะต่อให้มันยาวสักสองเมตรนะครับ เพื่อจะให้สะดวกกับการฉีดนะครับ ตอนนี้เป็นการต่อแบบบ้านๆนะฮะ
นี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์นะคะสำหรับฉีดไบโอนะคะ เป็นถังฉีดอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้นะคะชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟแล้วก็สะดวกในการฉีดนะคะ คือมีสวิตช์ เปิดปิดแล้วก็ฉีดได้เลยนะคะ คือถังอ่ะมันยี่สิบลิตรนะคะ ถ้าเราจะแบกใส่หลังเนี่ย เดี๋ยวหลังเดาะซะก่อนนะคะ ใส่รถเข็นก็สะดวกดีนะคะ ลากใช้กำลังแขนเอานะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะทำการฉีดใส่แบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันหนักแล้วก็ใช้ช้าง ก็ฉีดพอชุ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้จะเข้าไปช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินนะคะ ช่วยในการปรับปรุงดินนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้เจ็ดวันนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ภารกิจเราก็จะฉีดทุกหลุมที่อยู่ในแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่เตรียมไว้สำหรับปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้วางระบบน้ำนะคะ เราก็จะฉีดดินหมักทิ้งไว้นะคะ โอเคค่ะ ไปลุยกัน ข้อดีของจุลินทรีย์นี้นะคะ ก็คือมันทนทุกสภาวะนะคะ ร้อนฝนกรดนะคะ ไฟไหม้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือสายพันธุ์อึดค่ะ เป็นสายพันธุ์บาซิลลัสนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ เจ็ดวันนะคะ แล้วเราค่อยเอาทุเรียนลงมาปลูกนะคะ ไบโอนี่นะคะสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ ซึ่งพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีสูตรการใช้นะคะ แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชยืนต้นนะคะ ไม้ผล พืชล้มลุกนะคะ พืชผักสวนครัวต่างๆนะคะ จะมีสูตรใช้งานให้นะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วยในการลดต้นทุนการทำเกษตรได้เลยค่ะ ลดการใช้สารเคมีได้นะคะ แล้วก็พืชโตแข็งแรงนะคะ บำรุงทั้งรากต้นใบด้วยนะคะ ค่ะก็เป็นหลุมทุเรียนนะคะ ที่ใช้รถไถในการขุดเจาะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดจุลินทรีย์นะคะ ใส่ไปในหลุมนี้เลยนะคะ เดิมทีเป็นยางพารานะคะ ก็ได้โค่นต้นยางออกนะคะ ก็จะยังเห็นตอของยางพาราอยู่นะคะ แล้วก็ปรับมาเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคะ แล้วก็ยังคงเหลือยางพารานะคะ ไว้ให้กับคนงานได้กรีดนะคะ ให้คนสวนได้กรีดยางอยู่อีกนะคะ แปลงเดิมที่ปลูกไปนะคะ แปลงนี้นะคะ ปลูกไปแล้วนะคะ ก็เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ มีกล้วย มีทุเรียน มะละกอนะคะ มีข่าเหลืองนะคะ ก็ปลูกผสมผสานกันไปนะคะ เพื่อจะได้มีรายได้หมุนเวียนกันไปนะคะ รายได้จากพืชแต่ละชนิดเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีดจุลินทรีย์ใส่ในก้นหลุมของทุเรียนนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้อีกเจ็ดวันนะคะ แล้วก็ค่อยปลูกนะคะ วันนี้ฉีดไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า หลุมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามนะคะ ผลลัพธ์ของไบโอกันเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าไบโอเนี่ยใช้ฉีดทุก สิบห้า วันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รอติดตามผลลัพธ์กันนะคะ สวัสดีค่ะ